สวัสดีครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้เรามาวายสายไฟเข้าโมดูลนะครับ อ่าตรงปลายนี่นะครับ เดี๋ยวแปะนิดนึงนะครับ นี่นะ พัดลมของเก่าใช้อะไรนะ เอาเป็นแท่งแบบความร้อนนะครับ เดี๋ยวผมใช้แบบซิลิโคนแปะให้เลยนะ ก็ไดโอดที่สั่งไปแล้วมาแล้วนะครับ ตัวที่ระเบิดไป นี่นะ นี่นะครับ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวได้เปลี่ยนตัวนี้ครับ เดี๋ยวตัวนี้ อันนี้ผมแปะตัวนี้ไว้อยู่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาทำสายไฟตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นหางปลานะครับ นี่นะครับ เอส พี เค ฝั่งซ้ายนะครับ กับ เอส พี เค ฝั่งขวา เดี๋ยวเราเอามาเข้าที่ป้องกันลำโพงนะครับ เข้าตรงคำว่าแอมนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ของฝั่งซ้ายนี่ก็ของฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวเข้าตรงคำว่าแอมแล้วก็ออกออก เอส พี เค นะ เดี๋ยวออก เอส พี เค มามาเข้านี่นะครับ เอฟ ซี เขาบอกว่าให้เอา สวิตชิ่งข้างหนึ่งเข้าโมดูลหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวข้างข้างนี้มันแปะอยู่นะ เดี๋ยวนี้ดัดไว้อยู่ อันนี้เสียบดัดไว้อยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัด ตัดวัดตัดแล้วก็ใส่หางปลาก่อนนะครับ นี่นะครับ สัญญาณเสียงนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวมาเดินสวิตช์นะ อันนี้มีซีคอมสวิตช์แล้ว แต่ว่าเขาโยงขาเข้ามาหากันนะครับ นี่นะ อ่า ขานี้กับขานี้จะโดดหากันนะครับ อ่า นี่ครับ กดมาฝั่งนี้นะ ขานี้จะโดดเข้าหากัน ขานี้จะไม่มีนะครับ ถ้าเกิดกดไปฝั่งโน้น อ่า เห็นไหมครับ อ่า เอฟ ซี เขาต่อผิดไว้นะครับ จริง L ไฟจะเข้ามาจากข้างหลังนะ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จะเข้ามาจากนี่นะครับ อ่า สายลายกับสายนิวตันนะครับ เข้ามานี่นะครับ ก็จะมา มาเข้า อ่า มาเข้าสอง สองขานี้ ขานี้ ออกขานี้ เข้าขานี้ ออกขานี้ แต่ว่า เอฟ ซี ได้ไปบัตร G L กับ N รวมกันไว้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตบัตร G ทำใหม่เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผม ผมขออนุญาตบัตร G ออกก่อนนะครับ ตอนนี้นี่เขาเขาจำรวมกันไว้ อันนี้เลยไม่รู้จะไปต่อตรงไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถูกรวมกันไว้แล้วนะครับ ก็นี่นะครับ ต่อแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เข้าฝั่ง ฝั่งอันนี้นะครับ เดี๋ยวผม ผมเพิ่ม C คอมสวิตช์ให้นะครับ อ่า นี่นะครับ มันจะมีสองขาตรงนี้ เดี๋ยวอันนี้ผมจะทดสอบก่อนนะ เข้า เข้า L N เข้าตรงนี้แล้วก็มากด เดี๋ยวนะ อ่า กดไปฝั่งโน้นนะครับ เปิดนะครับ เปิดฝั่งโน้นนะครับ วิ่งเข้า switching ตัวนี้ก่อน ก่อนเข้าโมดูล เดี๋ยวเราลองใช้มิเตอร์ทดสอบ switching ดูอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าวันนั้นทดสอบแล้วตัวนี้ใช้ได้ ตัวนี้ระเบิด แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ซ่อมนะ ก่อนที่จะลงตัวจริงเดี๋ยวเพื่อความมั่นใจนะครับ แต่ถ้าเกิดระเบิดนี่ก็ ก็จะได้รู้ว่ามันระเบิดนะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ผม ผมเปิดสวิตช์แล้วนะ ก็โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองเสียบโมดูลดูนะครับ ผมลืมต่อ ไฟมาเลี้ยงป้องกันลำโพงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อไฟมาเลี้ยงป้องกันลำโพงแล้วก็ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวถ้า เอฟ ซี เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้มันใช้ไม่ได้ก็ให้เอาโมดูลเดียวขับสองโมดูลไปเลยนะครับ ก็นี่นะครับไฟหน้าแท่นนะครับ ไฟหน้าแท่นนี้เข้าขนานกันแล้วนะครับ มาเข้าสิบสองโวลต์นี่นะกับป้องกันลำโพงนะครับไฟเลี้ยงป้องกันลำโพง อ่าสิบสองโวลต์ตรงนี้ครับนี่ครับนี่บวก นี่ลบนะครับมาเข้านี่ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ซ่อมนะเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมเสร็จเดี๋ยวผมจะมาประกอบใส่เลยนะ เดี๋ยวบางท่านบอกเอ๊ะทำไมผมไม่ซ่อมอะไรเสร็จแล้วค่อยมาประกอบทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูอันนี้ก่อนนะครับ มัน มันสองอันครับผมผมงงนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก่อนมันจะได้ไม่งงครับส่วนกาวอ่ะออกมาจากนี่นะใต้นี้นะ อ่านี่นะครับกาว ออกมาจากฝั่งกาวเลยนะครับเดี๋ยวเอามาเข้า เข้าแท็บลำโพงฝั่งฝั่งลบนะครับเพราะว่าคลาสคลาส D ตัวนี้เหมือนคลาส เอ บี เหมือนกันนะครับใช้แท็บ กาวเป็นลบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับพอ ลองเสร็จนะครับไม่มีการช็อตการระเบิดเลยครับก็นี่นะเดี๋ยวจะลองกับโมดูล ข้างซ้ายก่อน บวกกาวนะครับกาวเข้ากาวนะครับ นะกาวจากฝั่งนี้นะ สีฟ้าสีแดงนี่บวกนะครับ นี่ครับบวก วี ดี ดี ก็มาเข้า นี่นะครับ บวก แล้วก็สีดำนี่ก็ ลบ วี เอส เอส นะครับก็มาเข้านี่นะครับ ฝั่งลบนะครับ อ่าครับ ส่วน เอส พี เค นะครับ ก็มาเข้าป้องกันลำโพงนะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็บวกก็จะมาออกนี่นะครับ มันเป็นแค่หน่วงเวลาเฉยๆนะครับตัวนี้ นี่ใช้ฟิวส์ดักไว้นะ ส่วนไฟหน้าแท่นนะ เสียงที่เอาไปสั่งให้มันวิ่งอ่ะ นี่นะ ผมเอาซ่อนไว้ใต้นี้นะ เดี๋ยวเอามาขอแบ่งเอาจากบวกตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันผ่านป้องกันลำโพงมาแล้วไง เนี่ยผ่านลำโพงมาแล้วไง เดี๋ยวลองก่อนนะครับ อันนี้ผมเปิดไปแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาเปิดสวิตช์ตรงนี้เอานะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่าจะมีระเบิดไหมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่กล้องจับ เผื่อมีอะไรผิดพลาดจะได้เห็นนะครับ ว่าเป็นตรงไหน โอเคเปิดแล้วนะครับโมดูลนี่นะคลาส D ข้างขวานี่แดงนะครับป้องกันลำโพงติดแล้วก็ดับไปนะ นี่นะครับ นี่หน้าแท่นนะ ไฟนี่นะ ลองดับก่อน อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาลองเพลงเข้านะครับ ลองเพลงนะครับ เดี๋ยวผมเสียบสายให้ดูนะครับ อ่า นี่นะครับ ไปจากโทรศัพท์นะ ไปจากโทรศัพท์ นี่นะครับ เข้านี่นะครับ อันนี้ต่อแค่ channel เดียวนะ เพราะว่าเราต่อแค่โมดูลเดียวไง ส่วนตัวเนี้ยที่ต่อที่เราทดลองกัน มันมีแค่ channel เดียวนะ เนี่ย มีสาย speakon ผมต่อเข้ากับตู้ลำโพง นี่นะครับ ดอกหกนิ้วนะ ดอกหกนิ้ว อ่ะ อันนี้สี่นิ้ว อันนี้หกนิ้ว อ๋อ เปิดสวิตช์แล้วนะครับ เดี๋ยวยังแค่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า ปิดนะ เปิดแล้วก็ลำโพงวัตต์น้อยนะครับ สงสัยต้องลองกับวัตต์สูงส่งนะครับ เดี๋ยวลำโพงขาดครับ ก็ ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมมา ทำสวิตชิ่งตัวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยลงอีกโมดูลหนึ่งนะครับ หลังจากที่ลงคลิปช้านะครับ ก็ มัว ซ่อมสวิตชิ่งนะครับ อ่า อันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ อันนี้เสียนะครับ ก็เลยคิดว่าตัวผลิตความถี่เสีย ก็เลยสลับเอาตัวใช้ได้มาใส่อันดี สลับเอาเอาเอาตัวที่คิดว่าเสียมาใส่อันดีก็ใช้ได้นะครับ เอฟ ซี เขาก็ส่งอุปกรณ์บางอย่างมาคิดว่าหม้อแปลงเสียก็เอามาใส่ก็ใช้ไม่ได้ เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างครับที่มีอยู่ในนี้ ผลสุดท้ายนะครับ ก็ เป็นที่ MOSFET นะครับนี่ยังไม่ได้ตัดขานะเนี่ย MOSFET เพิ่งไปซื้อมาแล้วก็มาเปลี่ยน ก็คือตัว MOSFET นะครับ วัดแล้ว trig แล้วอะไรแล้วครับ ทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับ แต่ว่า มันมันก็แปลกนะครับ เอาไปใส่แล้วมันไม่ติด นี่นะครับ วัดแล้วครับผมผมวัดไปเป็นสิบรอบแล้ว ยังไงก็ใช้ได้ ทุกอย่างวัดเทียบกับตัวดีเลยครับใช้ได้หมด เข็มขึ้นเท่ากันมีคลิกเปิดคลิกปิดได้หมด ก็เลยตัดสินใจไปซื้อมาใส่ติดเลยครับ เพราะว่าเราเอาไอ้ไอ้ชุดชุดเนี้ยชุดที่ใช้ได้ถอดมาทั้งชุดมาเสียบมันติดนะครับ ก็เลยคิดว่าเป็น MOSFET ก็เลยซื้อมาใส่แล้วติด ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราประกอบเข้าไปในแท่นนะครับ หลังจาก switching สองอันเสร็จแล้วนะครับ ทดลองไฟแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะจะขับโมดูลซีกซีกนี้นะครับซีกซ้ายซีกซ้ายก็คือโมดูลซีกซ้าย ก็เดี๋ยวซีกนี้ผมเอาพัดลมนะครับ พัดลม นะ ขับพัดลมมาสองตัวนะ ตัวนี้กับตัวนี้ใส่น็อตเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเอามาเลี้ยงป้องกันลำโพงกับไฟหน้าแท่นนะครับ ก็จะได้กระจายกระจายกันไปนะครับ ก็อันนี้นะครับ ก็เพื่อไม่ให้วิดีโอยาวนะครับ มันมีปีกย่อยเยอะนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายนะครับ ก็ นี่นะครับ ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ วิ่งเข้ามานี่นะครับ มาเข้าขานี้แล้วออกขานี้แล้วก็คร่อมด้วยอ่า C คร่อมสวิตช์นะครับ แล้วก็ออกนะครับ ออกมาเข้าอ่า switching ข้างนี้นะครับ แล้วก็ขนานมาเข้าฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ปิดนี่เปิดนะ อ่า ฝั่งฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็ขับโมดูลข้างซ้าย ก็ บวกนะครับ บวกก็เสียบบวก นะครับ สีเหลือง เอส พี เค นะครับ เดี๋ยวนะ เอาไฟก่อน สีดำลบนะครับ ก็มาเสียบที่ลบ อ่า แล้วก็สีเขียวนะครับ ก็ อ่า สีฟ้านะครับ ก็มาเสียบที่กาวนะครับ อ่า ส่วนโมดูลซิ่งนี้ก็เหมือนกันนะครับบวก ก็เอามาเข้าบวก คือขับข้างใครข้างมันนะครับ ส่วนกาวก็มาเสียบกาว แล้วก็ลบก็มาเสียบลบนะครับ อ่าส่วน เอส พี เค นะครับที่จะออกไปป้องกันลำโพงนะ ก็คืออ่าโมดูลซิกฝั่งขวาเนี่ยก็จะมาขับ ดีเลย์ข้างนี้แล้วก็มาออกบวกนี่นะครับผมใช้ฟิวนะผมไป search มาเรียบร้อยแล้วใช้ฟิวมาดักข้างนี้ไว้เพราะว่ากล่องตัวนี้เขาไม่มีฟิวข้างหลัง ดักข้างนี้ไว้ส่วนอันนี้เป็นโมดูลข้างซ้ายก็มาเสียบฝั่งข้างซ้ายนะครับ อ่า นี่นะแล้วก็ ดีเลย์ดีดก็ออกฟิวตัวนี้ครับแล้วก็มาเข้า speakon นี่นะครับส่วนกาวนะครับกาวที่ใช้จากไฟหลักนะส่วนโมดูลข้างนี้ผมจ้ำจะเอาจากข้างล่างนะ วิ่งขึ้นมานี่นะครับมาเข้ากาว ฝั่งนี้นะครับส่วนโมดูลข้างนี้ อ่าสวิตช์ข้างนี้นะครับผมก็จ้ำอยู่ข้างล่างนะนะครับแล้วก็วิ่งเข้ามานี่ครับ แล้วก็เอามาเข้าผมเอากาวรวมกันนะครับแล้วก็มาเข้าฝั่งนี้นะครับ กาวรวมกัน แต่ เดี๋ยวนะผมยังไม่ได้เก็บสายนะแต่ตรงนี้ครับที่ที่ทำเป็นบิดนะ อ่ามันต้องเอา ขนานจากบวกมาเข้าฝั่งนี้นะครับแล้วก็บวกจากฝั่งซ้ายมาเข้าฝั่งฝั่งไอ้สองบวกหนึ่งบวกแล้วก็ฝั่งข้างขวาก็เอามาเข้าหนึ่งลบสองลบนะครับอันนี้ผมจะไม่ขนานไปให้นะ เพราะว่าไม่น่าจะได้ใช้นะครับแต่ถ้า เอฟ ซี ต้องการเอาไปทำบิดอ่ะเพราะว่ายังไงตัวนี้ไม่มีบอร์ดบิด แบบว่าเป็นวงจรแบบกับเฟสอ่ะยังไงมันดึงไฟเป็นคนละข้างอยู่แล้วข้างนี้ก็ขับข้างนี้อยู่แล้วข้างนี้ขับข้างนี้อยู่แล้วยังไงวัตต์ก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ผมไม่รู้ว่า switching มันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับผมว่า ผมก็ยังไม่เคยทำครับ ก็เดี๋ยวให้ถ้า เอฟ ซี อยากจะทำเป็นบิดนะก็ไปทำเองครับที่บ้านนะครับตัวนี้อันนี้ผมไม่ไม่ทำไม่ลองให้ดูนะ เพราะว่าผม ผมทำไปอ่าระวังไปนะครับว่า switching มันระเบิดไปอะไรไปผมก็กลัวอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ อ่านี่นะครับเดี๋ยวสายนี้ผมจะเก็บอันนี้เรียบร้อยนะอ่าเดี๋ยวเรามาลองเปิดนะครับ นี่นะ ไม่ต้องผ่านหลอดโหลดแล้วนะครับเพราะว่าผมผ่านไปหลายรอบแล้วนะตอนที่ลอง switching อ่า เสร็จแล้วนะครับ เปิดตัวนี้เลยไม่รู้จะจะระเบิดอีกไหมครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ โมดูลนะสองข้างนะ ป้องกันลำโพงติดระดับไป นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บสายไฟเรียบร้อยแล้วก็ลองเสียงก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็ต่อไปเดี๋ยวจะมาลองเพลงนะครับผมจะไม่ได้ต่อกับตู้ใหญ่นะครับผมจะต่อกับตู้หก หกนิ้วนะครับ หกนิ้วตรงบนตู้หนึ่งแล้วก็ตู้ล่างตู้หนึ่งนะเนี่ยตู้ล่างอันนี้บังอยู่นะกล่องอันนี้บังอยู่ นี่นะ อันนี้ speakon ฝั่งซ้ายนี่ฝั่งขวานะ เนี่ยสัญญาณเข้านะครับ อ่า เพลงผมใส่แล้วนะครับอยู่ข้างหลังนู้นนะครับเพลง นะครับมาจากเมกตัวนู้นนะครับใช้โทรศัพท์นู้นนะครับ นั่นนะครับ ลองข้างนี้ก่อนนะครับ นะครับในข้างขวานะครับ
นี่คือช่างรูปหล่อใจดีบ้านมีเตาแก๊สสองเครื่องนะฮะ อะไรนะไม่เกี่ยวใช่ไหม เยอะ
ผมต่อลำโพงผิดไว้นะครับเสียงก็เลยตีกลับเฟสนะครับเดี๋ยวผมสลับสายที่สเปคอนนะครับเนี่ย ถ้าต่อผิดเฟสไปอย่างเงี้ย เห็นไหมเสียงจะไม่เสียงเบสจะหายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมสลับสายสเปคอนนิดนึงนะครับ ก็ผมสลับสายสเปคอนข้างหลังแล้วนะครับเดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะครับ อ่า ในข้างซ้ายนะครับ
แล้วกันคนนี้รู้สึกขาดไม่ได้นะครับสวัสดีไปยังคุณพี่ต้อมด้วยนะครับนี่คือหัวหน้าแก๊งเรานะครับผม
ข้างขวานะครับ คือไฟที่ไม่ขึ้นนี่เพราะว่าลำโพงผมวัตต์มันน้อยนะครับ ต้องลองกับลำโพงดอกวัตต์โตๆนะครับ ข้างขวานะครับ
นี่คือช่างรูปหล่อใจดีบ้านมีเตาแก๊สสองเครื่องนะฮะ
นี่ครับผมเก็บตัวนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าตัวที่ไฟสองร้อยสิบโวลต์เข้ามานะครับ นะครับพัดลมหมุนนะครับพัดลมสองตัวหมุนแล้วนะครับมาจากสวิตชิ่งฝั่งซ้ายนะครับพัดลม
ไม่เสียเวลานะครับแต่เราไปคึกคักหน่อยดีกว่านะ เชิบเชิบ
ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็ อ่า เอฟ ซี ส่งมาอีกท่านนึงนะครับเดี๋ยว อันนี้ไม่ได้ส่งมานะครับอันนี้ขับรถมาให้ถึงหน้าบ้านนะครับเป็นคลาส เอ บี นะครับแท่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำแท่นนี้ต่อเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ
ยาวไปยาวไป